นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักบรรทัดทอง จากแหล่งที่เป็นเชียงกงกลายเป็นสตรีทฟู้ดชื่อดังแต่ตอนนี้รู้จักใหม่กันแล้วนะฮะยอดขายตกติดขึ้นป้ายเซ้งกิจการไม่ไหวคนหายอะไรจะเยอะขนาดนี้จนกระทั่งในที่สุดตอนนี้รายได้วูบทั้งย่านเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda อี เอ็น วัน ยนตรกรรมพรีเมียม เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่
นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักบรรทัดทอง จากแหล่งที่เป็นเชียงกงกลายเป็นสตรีทฟู้ดชื่อดังแต่ตอนนี้รู้จักใหม่กันแล้วนะฮะยอดขายตกติดขึ้นป้ายเซ้งกิจการไม่ไหวคนหายอะไรจะเยอะขนาดนี้จนกระทั่งในที่สุดตอนนี้รายได้วูบทั้งย่านเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิทธิฉันท์วุฒิพรกุลนะฮะเป็นที่ปรึกษาสมาคมผู้ประกอบการถนนบรรทัดทองเนี่ยนะครับก็ออกมาพูดถึงบรรยากาศของการค้าการขายย่านสตรีทฟู้ดของบรรทัดทองนะครับซึ่งเมื่อสมัยต้องย้อนกลับไปเลยครับสามสิบปีที่แล้วบรรทัดทองนี่เป็นแหล่งการค้าการขายของคนจีนคนทะเลโดยเฉพาะยิ่งเป็นพวกประเภทชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ที่เรียกว่าย่านเซียงกงนะครับและหลังจากนั้นพอหมดสัญญาปั๊บเนี่ยนะฮะสำนักงานทรัพย์สินของจุฬาลงกรณ์ก็จัดการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดด้วยวิสัยทัศน์แนวคิดนะครับที่จะเป็นเรียกว่าย่านใหม่ของคนรุ่นใหม่ที่มีแบบเป็นพวกธุรกิจใหม่ๆเสร็จแล้วก็แบ่งโซนนี้ออกมาเป็นในเรื่องของพวกแหล่งบันเทิงแหล่งที่พักอาศัยแล้วก็เรื่องของอาหารการกินนะครับจนในที่สุดเนี่ยบรรทัดทองก็ถูกพลิกโฉมขึ้นมานะฮะไล่กันตั้งแต่สี่แยกตรงถนนพระรามสี่บรรทัดทองนะวิ่งยาวจนกระทั่งมาถึงตรงสี่แยกตัดกับพระรามหนึ่งเนี่ยนะครับจะเต็มไปด้วยร้านรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินนะครับพวกของหวานเครื่องดื่มเพียบในซอยก็มีอีกนะครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นหลังๆเนี่ยเห็นโพสในโซเชียลกันเยอะนะฮะตลาดเงียบบ้างนะฮะเดินไปแล้วก็ไม่มีคนเลยนะฮะแสงไฟสว่างมากกว่าคนเข้าไปอีกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ประกอบกับภาวะหลายๆอย่างก็เลยทำให้ที่ปรึกษาสมาคมผู้ประกอบการบรรทัดทองเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าบรรยากาศของย่านบรรทัดทองตอนนี้นี่นะฮะ เม็ดเงินเนี่ยสะพัดในพื้นที่ตรงเนี้ยวันละ สี่ถึงเจ็ด ล้านบาทเนี่ยนะฮะก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ใช้ได้เพราะว่าเขาวัดจากการเฉลี่ยต่อหัวต่อวันเนี่ยคนหนึ่งจะใช้ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทต่อวันเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้ปัจจัยลบเยอะหมดเลยนะ นะฮะถึงได้บอกว่าตอนนี้เดินเดินเดินตลาดไหนก็มีแต่ความเงียบกันลงมาเนี่ยนะฮะก็เลยบอกว่าตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจไทยเองก็ซบเซานะฮะกระแสข่าวด้านลบเกี่ยวกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยก็เยอะขึ้นนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของกรณีซิงซิงเอฟเฟกต์ที่มีผลทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยหดหายไม่เที่ยวไทยนะครับส่วนซิงซิงเอฟเฟกต์เป็นเรื่องไงเดี๋ยวกลับไปดูในคลิปย้อนหลังของเรานะฮะ แล้วทีนี้พอนอกจากเศรษฐกิจซบเซา ภาพลักษณ์ภาพพจน์ความไม่มั่นใจของคนจีนที่มาเที่ยวในไทยแล้วจะปลอดภัยก็หายไปถูกไหมคนทัวร์จีนก็หายไปแล้วนอกจากนี้แล้วนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยปรากฏว่าถ้าเป็นชาวจีนเนี่ยนะฮะหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในย่านบรรทัดทองนะฮะเนี่ยในย่านสตรีทฟู้ดบรรทัดทองเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันรายได้ของผู้ประกอบการที่มองหรือประเมินจากทั้งหมดในย่านบรรทัดทองทั้งหมดเนี่ยรายได้เนี่ย ติดลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งย่านเลยนะครับอันนี้หมายถึงทั้งย่านนะฮะและผู้ประกอบการในพื้นที่เองตอนนี้เขาก็แบกเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยเยอะมากทั้งที่รายได้มันไม่เข้าดีเหมือนเมื่อก่อน มีการเปิดเผยนะครับว่าค่าเช่านะเดือนละ ห้าถึงหกหมื่น บาทนะครับในย่านบรรทัดทองนะเดือนละ ห้าถึงหกหมื่น บาทนะฮะมันแบกต้นทุนสูง ชั่วโมงเปิดค้าขายน้อยตรงนี้คืออะไรรู้ไหมลองไปสังเกตดูนะฮะ มันจะเริ่มคึกคักประมาณแถว สี่ห้า โมงเย็น เสร็จแล้วก็จะขายไปได้เก่งๆก็แค่ห้าทุ่ม แต่ว่าโทษนะค่าเช่านี่วิ่งทุกวินาทีนะฮะทุกวันนะทุกเดือนนะฮะแต่ชั่วโมงการหารายได้เปิดร้านนะมีอยู่แค่ไอ้ให้ตีให้อย่างเก่งเปิดร้านเร็วสุดสี่โมงเย็นเลยแต่คนอาจจะยังไม่มาก็ได้ สี่โมงเย็นนะห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มให้อย่างเก่งหกถึงเจ็ดชั่วโมงต่อวันเป็นชั่วโมงที่จะหารายได้นั่นหมายถึงชั่วโมงในการหารายได้แต่ได้รายได้เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะด้วยสภาวะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ในขณะที่เป็นไงฮะเดือนละห้าหกหมื่นต้องจ่ายและจ่ายทุกวินาทีไม่มีต่อรองไม่มีลด นี่ค่าไฟต่างหาก ค่าจ้างค่าคนอีกต่างหากค่าเช่านี่ก็ห้าหกหมื่นถูกไหมครับก็เลยทำให้กลายเป็นเรื่องที่แบบว่ามันมีปัญหาหมดเลยเห็นไหมครับและนอกจากนี้ก็เลยทำให้เกิดคำว่าเซ้งเจ๊งปิดกิจการเลิกอะไรอย่างเงี้ยที่เกิดขึ้นในส่วนของบรรทัดทองพอสมควรเลยนะครับดังนั้นกระแสลบก็ยังเกิดขึ้นอีกบอกว่าโอ้พอมาเจอราคาอาหารกับที่รีวิวในโซเชียลมีเดียของจริงเนี่ยเขาเรียกคุณภาพไม่สมกับราคาเอาไปกันใหญ่อีกนะครับคือราคาไม่ตรงปกกับคุณภาพประมาณนั้นเนี่ยนะฮะทีนี้ทางสมาคมเนี่ยผู้ประกอบการถนนบรรทัดทองโดยที่ปรึกษาสมาคมคือสิทธิชันวุฒิพรกุลนี่นะครับเขาก็บอกก็คุยกับผู้ประกอบการร้านค้าทุกร้านแล้วนะฮะคุยแล้วนะฮะก็ได้แนวทางออกมาว่าจะรวมกลุ่มกับผู้ประกอบการทั้งหมดเนี่ยทำคำสั่งซื้อสินค้าจากผู้ผลิตเป็นล็อตใหญ่ ที่เขามองอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม คือเขาต้องการสร้างอำนาจการต่อรองในการสั่งวัตถุดิบเข้ามาในย่านบรรทัดทองอย่างน้อยก็เป็นการบริหารจัดการต้นทุนให้กับทุกร้านได้เพราะส่วนใหญ่ร้านก็จะเป็นร้านอาหารซะมากนะครับ ไอ้เป็นร้านขายพวกสินค้าเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรมันน้อยมากเลยนะฮะดังนั้นแนวคิดหนึ่งก็คือรวมกลุ่มกันเลยครับเพื่อที่จะต่อรองและก็สั่งซื้อล็อตใหญ่ๆก็จะสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายต้นทุนของผู้ประกอบการแต่ละร้านได้ถูกไหมฮะและนอกจากนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้อย่างน้อยก็บรรเทาเบาบางในแง่ต้นทุนของวัตถุดิบนะครับก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะฮะและนอกจากนี้บอกว่าจะมีการปรับพื้นที่ของย่านบรรทัดทองนะฮะให้เป็น Night Street Food คือจริงๆเนี่ยถ้าใครเคยไปบรรทัดทองเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า สี่ห้าโมงเย็นมันจะเริ่มเปิดไฟคึกคืนกันแล้วเนี่ยฮะซึ่งเดิมทีก็น่าจะเป็น Night Street Food อยู่แล้วนะฮะแต่ทีนี้ก็บอกว่าอยากจะทำเป็น Night Street Food หารายได้มาชดเชยในส่วนที่หายไปนะครับซึ่งเดี๋ยวคงต้องคุยกับบรรดาเจ้าหน้าที่อีกทีนึงว่ามันทำได้ไหมนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ในการดูแลของทางด้านสำนักงานทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์ของเขานะครับแล้วก็ที่จริงๆจะทำเป็น Night Street ได้เนี่ยแล้วคนมากันเยอะเนี่ยจะ บริหารจัดการเรื่องคนกันยังไงอันนี้ก็ต้องไปว่าไปดูนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งตลาดนะฮะที่ตอนนี้สถานการณ์คิดดูสิครับโอ้โหยอดขายทั้งย่านหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวจีนวูบไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยเดินกันแบบชนิดที่เข้าร้านนั้นออกร้านนี้เต็มริมถนนฟุตบาทของบรรทัดทองนาทีนี้แทบไม่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชมครับโดยสภาพของเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันอย่างนี้จริงๆนะฮะ